นี่ก็เป็นลูกชิ้น ปลานะครับลูกชิ้นปลากรายนะครับ หอยจ้อปู แหนมเนืองนะ ปลาทูนี้ก็เยอะนะครับเห็นเยอะเลยปลาทูหอมปลาทูเค็มนะครับ ปลาทูนึ่งนะครับ นี่นะครับปลาทูนะครับ ปลาทูนะครับปลาทูน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดต่างๆนะครับก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับมีทั้งของ แท้ของเทียมนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ อันนี้เป็ดพะโล้โอ้ เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ นายหนับนะครับ แปดสิบกว่าปีนะครับเนี่ย
เจ้าเจ้านะเจ้าแรกเจ้าดังเดิมเลยนะ จะสับจะเลาะบอกได้ที่ทางข้าวก๋วยเตี๋ยวคณะความเลยจ้า ข้าวก๋วยเตี๋ยวเรามีนะหนึ่งบาทเลยครับเชิญครับก๋วยเตี๋ยวเป็นเรียกเลยครับ
มีทั้งใส่กล่องนะครับใส่กล่องสองร้อย
ปัจจุบันนะตัวครึ่งตัวเราคายนะครับนายหนับเชิญเลยจ้า
เป็ดพะโล้นายหนับนะครับ เจ้าแรกในตลาดดอนหวายนะ ตรงด้านในนี่มันต้องเข้าไปอีกลึกไหมเนี่ยผมยังเดินไม่สุดนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลา ปลากรอบนะครับ ขนมไทยนะครับซาลิม
เป็นสองร้อยยี่สิบได้ไหมอันนี้มันหกสิบไปนับผิด
ขออภัยนะครับตรงนี้อาจจะแคบนิดนึงนะครับ โอ้ ขนมบ้าบิ่นนะครับ <laughs> ขนมก็เยอะนะขนมเยอะ ฝั่งด้านในนะครับผมจะเดินไปอีกสักหน่อยนะ อันนี้มันอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้วุ้นมะพร้าว อ๋อนี่เป็นวุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ ขนมหวานต่างๆนะ ร้อน ร้อนมาก เป็นลม คืออากาศร้อนจริงครับเดินเข้ามาด้านในนะ ด้านในนี้ก็เป็นทางแคบๆนะครับเป็นขนมอันนี้ ตะกิมไข่เต่านะครับ ขนมบัวลอยเผือกนะ โอ้ผมร้อน ก็ตลาดดอนหวายนะครับ โอเคครับ น่าจะสุดแล้วล่ะ